เอ้ยหิวแล้วหิวแล้วมื้อนี้ก็ได้ มาเด้อครับพี่น้องทุกคนมื้อนี้ก็มากินข้าวนำกัน มื้อนี้ได้เมนูนี่ครับพี่น้องเมนูบ้านๆแกงขี้เหล็ก นี่ก็ป่นปลา ผักลวก กินกับข้าวสวยครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ โอ้ยหิวแล้วครับพี่น้อง เพิ่งกลับจากในสวน กินข้าวแล้วก็จะออกไปไร่ไปนาครับผมบัดนี้ มามาครับพี่น้องทุกคนกินข้าวนำกัน กินแล้วก็ไปหาเหตุการณ์เหตุงานอีกคือเก่า มื้อนี้ก็ท้องฟ้ามืดมัวอยู่ครับพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ บ่ทันออกไปเบิ่งไร่เบิ่งนาอยู่ เอาป่นปลาจักหน่อยครับพี่น้องผม ผักลวก เป็นข้าวเหนียวห่อนๆนะครับพี่น้องว้าแซ่บคักเด้นี่ ข้าวเจ้าก็แซ่บคือเก่าล่ะ ลวกผักบุ้ง เกลือเปาะ ครับ ของติดมือ ไปอัน งานเล่นดินมาครับพี่น้องมันเลยเป็นจังซี่ แกงผักขี้เหล็กครับพี่น้องมามา ขอโทษเด้อผู้บ่กินแกงผักขี้เหล็กครับผม ผักขี้เหล็กก็เก็บจากสวนหลังบ้านนะมามา แกงใส่หมู ออกขมอำลำจังหน่อยครับพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กครับผม มามาครับพี่น้องเนี่ย แกงขี้เหล็กครับผม อันนี้แกงขี้เหล็กใส่หมูครับพี่น้อง ใส่หมู ในบ้านมันใส่กะทิน้ำมันนี่ออกหวานๆครับผม ขอโทษเด้อผู้บ่กินแกงผักขี้เหล็ก เก็บจากในสวน ป่นปลาลวกผัก กินง่ายๆแค่นี้ก็พอแล้วพี่น้องกับข้าวบ่มีหยังมากมาย น้ำพริก ป่นปลาลวกผัก แค่นี้ก็พอ กับข้าวบ้านๆอาหารอีสานบ้านเฮา ผักบุ้ง มาจากในสวนคือเก่าแหละ กำลังหิวเลยกลับจากในสวน กินข้าวแล้วครับพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ไปทุ่งนาพุ่นล่ะ งัวก็ย่ำข้าวพี่น้องโอ้ยคนเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็ได้ แกงขี้เหล็ก มื้อนี้ท้องฟ้าบ่แจ้งเลยพี่น้องฝนสิมาอีกบ่จักบุ เมื่อคืนเทิงลมเทิงฝนเทิงฟ้า บึมบั่มบึมบั่มเลย น้ำท่วมนาอีกแล้วบ่จักบุ มะเขือ มาจากในสวนคือเก่าน่ะ ปลูกเองรสชาติมันจะหวานเลยครับพี่น้อง ผมสังเกตเบิ่ง แม่บ้านเคยไปซื้อมาจากตลาด มากินกับบักเขือที่เจ้าของปลูกเองนี่ รสชาติที่เจ้าของปลูกเองมันจะออกรสหวานๆ เพิ่นซื้อมามันเป็นจั่งใดบุ เป็นเนื้อหยาบๆ แบบออกรสส้มๆ จั่งใดบุ บ่ค่อยแซ่บ สวยแล้วมื้อนี้ก็ได้ ทันออกไปนาอยู่ ว่าสิไปหาวิธีล้อมงัว งัวลงไปเล่นเขา
ไลฟ์สดบ่นี่
แม่บ้านที่มากินคนครับผม มาหม่องเก่าเพิ่นล่ะ ผมกล้าเข้ากล้อง กับข้าวสองอย่าง กินอันหนึ่งเสียดายอันหนึ่ง มันแซ่บคนละอย่างพี่น้อง กินผักหลายๆ เพิ่นว่า สุขภาพร่างกายดีเพิ่นว่า ถ้ากินผักสดได้แฮ่งดีพี่น้อง ผักสดได้ยิ่งผักบุ้งนี่ครับผมเนี่ย ผักบุ้งนี่ เป็นไอ้บำรุงสายตาชั้นเลิศเลยครับพี่น้องผม เบิ่งพ่ออุบลอายุปานนี้ยังบ่เคยใส่แว่นเลยครับผม เขียนหนังสือได้สบาย บ่ต้องใส่แว่น อ่ะ มา มาครับพี่น้อง กินนำกัน กินแล้วก็ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานครับผมบัดนี้ ยังไม่ได้คือเก่าครับผม อ้าว ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผมที่รับชมคลิปให้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้โชคดีสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ